สวัสดีครับ พบกับlunnla Channel และนี่คือช่องบอยซ่าแคสเกมวันนี้เราก็อยู่กับเซนเซย่า Awakening วันนี้เราจะมารีวิว สกิล Awake ของเจ้าเครติสซุยเคียว แล้วก็เจ้าอโลนจากภาค Next Dimension กันนะอธิบายให้ฟังง่ายๆ คือซุยเคียวเนี่ยจะเก็บ stack ได้เร็วขึ้นนะ stack ในการยิงไอหอกน้ำแข็งของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเก็บได้เร็วขึ้น ปกติจะยิงครั้งแรก 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมแล้วมันก็จะยิงรัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อซุยเคียวตายเนี่ยก็จะทำการโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งเป็น3ระลอกก็คือจะใช้ skill 1ก็ได้ skill 2ก็ได้ก่อนที่เขาจะตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนตายเนี่ยเขาก็จะทิ้งบาดแผลเจ็บสาหัสไว้ให้กับ ทีมฝั่งศัตรูเลยทีเดียวนะแต่ว่าซุยเคียวจะต้องไม่เป็นคนสุดท้ายที่ตายนะถ้าตายคนสุดท้ายในทีมก็จบเลยนะครับส่วนอโลนนี่คือ เพิ่ม skill เพิ่มความสามารถนะครับหนึ่งก็คือ ทำให้แปลงร่างเป็นปีศาจได้เร็วขึ้นก็คือเก็บ stack ในการแปลงร่างได้เร็วขึ้นพอเพื่อน ร่วมทีมขยับเนี่ยเขาก็จะเก็บ stack แล้วก็พอเริ่มต้นทีมเริ่มรอบมาเนี่ยเขาก็จะเก็บ stack ละ15พอ stack ครบ30มั้งก็จะแปลงร่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะแปลงร่างได้เร็วมากๆนะครับแล้วก็ร่างปีศาจเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีถาวร 40% นะครับ M damage 40% ถาวรนะครับแล้วก็พอพลังลดถึง60เนี่ย 60% ก็จะซ่อนตัวนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะอ่ะทีมที่จัดมาก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็น เทพี แห่งดวงจันทร์เซเลอร์มูนนะครับแล้วก็ เซอร์พีซากะนะครับแล้วก็เจนอนนะครับลุงงูฮิวของลุงงูนี่ไม่มีผลกับซุยเคียวนะครับฮิวของใครก็แล้วแต่ไม่มีผลต่อซุยเคียวเลยนะครับซุยเคียวจะไม่ได้รับการฮิวใดๆครับก็ ถือว่าเป็นตัวละครอาภัพการฮิวก็แล้วกันนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแล้วก็ซุยเคียวแล้วก็อโลนประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปลองตบตีกับชาวบ้านเขาดู
意志の心。
ต่างคนต่างมีลุงงู
いいでしょう。ホーリーシャイン。
เปิดมิติจันทราไปก่อน มาดูซิว่าเขาจะปิดเราไหม
ひれ伏しなさい。
ไม่ปิด
ここは私が始末。
เย้ เ
見よ、
แล้วเขียน Explosion
ゴールドセイントの真の力を。
เก็บชูล่าไปก่อน เห็นไหมอโลนแปลงร่างแล้ว เร็วมากก็เท่ากับเก็บ stack แค่15เท่านั้นเองเพราะว่าเปิดเกมมาเขาก็มีเป็นทุนอยู่แล้ว15
もはや問答無用。維新降臨。
นี่ถ้าซุยเคียวได้ยิงต่อนะชูล่าจบเลย ไม่ได้โอเคเขาก็จะฮิวแล้ว
うせよ。
維新降臨。
1 2 3ใช้คืนชีพไปรอบหนึ่งแล้ว 1 2 3 4 5 6ปกติมันจะยิงแค่6นะประมาณเนี้ย กูล่าจะไปเฝ้ารากมะม่วงละ โอ้ย หิวจ้า หิวอกหิวใจ
参るぞ。
เอา
悲しいな。
โอ้ยขออนุญาตซ่อน
目障りなんだよ。
ขออนุญาตแลกเพชรก็ไม่ต้องแลกก็ได้ แลกเลย ปุ๊บ
君は無力だ。悲しいな。
เป็นคูล่าไป
神の
2 3เราก็ใช้คืนชีพแล้วเหมือนกัน
黙りなさい。
แหม
もはや問答無用。バカ。
หลอนไปดีหลอนไปติดไหม
お前たちは先へ行け。
โอ้หลอนไม่ติดก็ต้อง พยายามเชือดให้ได้ แหมเห็นไหม <laughs> หุบปีกเราไปแป๊บเดียวเราก็กางได้อีก
いいでしょう。
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
ไปละทูล่าเรียบร้อย
無駄なこと。やっ。
5 6 7 8 9ครั้งต่อไปยิงได้12ทีนะ
貴様の息の根を止めてくれる。
อ่ะได้แค่9อ่ะ แตกไม่เพิ่ม เล่นอโลนเราแล้ว
新ロザン百竜派。
ค้างไหมเกมค้างไหมโอเคไม่ค้าง
さあ、道を開けて。
แลก HP เจเซเลอร์มูน
愚かだね。
เรียบร้อย
ひれ伏しなさい。これ以上関わるのはおやめなさい。ホーリーシャイン。
心ゆくまで相手をしてやる。
もう時間がない。
死ね！はっ。
まったく。去りなさい。
もう時間がない。
維新降臨。
เกือบเจเซเลอร์มูนเกือบ
うせよ。白蓮華のはい
8 9
のせろ。
もう時間がない。
2 ขุด12
インナーゴ
ライブラ最大奥義、その身に食らえ。うせよ。新ロザン百竜派。
PPE ใช้คู่ดิ
愚かだね。
成敗愚か。
さあ、道を開けて。何をしても無駄だよ。
これ以上関わるのはおやめなさい。ホーリーシャイン。
หลอนไปมันงู
これで勝利は完璧なものとなった。
はっ。
心ゆくまで相手をしてやる。
もはや問答無用よ。
少子らと。
維新降臨。維新降臨。
skill ที่2ของซุยเคียวไป
悲壮百が戦乱。
โอ้ไม่ตาย ซุยเคียวใกล้ม่อง
ライブラ最大奥義、その身に食らえ。
いいです。
悲しいな。神の買いに。
バカ、去りなさい。はっ。
หลอนไป
見よ、ゴールドセイントの真の力を。元老剣。
ไม่ติดอีก นายนี่มันอ่อนจังเลย <laughs> ซากะดำเนี่ย
意志の心。
โอ้ มีน้ำแข็ง
今こそ愛する人たちのために。
成敗します。
ลองดูดิใช้ได้ปะวะ
ジェイドアロー。
เออได้เว้ย <laughs> โอเคอโลนยูอะ เยอะง่ายเหลือเกินพวกคุณ
承知だ。撃てよ。維新降臨。はっ。はい。
ปล่อย skill ไปเลยตอนนี้ก็ ยังไม่มี stack เนาะแต่ก็ เอาเถอะปล่อยไปเลย
くらえ、我が必殺の剣。
ช่วยเก็บ10 นัดได้อยู่ โอ้ย
承知だ。
คืนชีพ โอ้โหชูล่า2คน
愚かだね。
เรื่องอะไร
君は無力だ。目障りなんだよ。
神の壊滅。
เรียบร้อย เปิดโลกดวงจันทร์
ひれ伏しなさい。
อ้าวเวน
ここは私が始末をつける。
หลอนเอลซิดไปดิติดไหมเรียบร้อยติดด้วย เอาละ
維新降臨。
นายไปฟันกันเอง
五白蓮華。
もう時間がない。
五白蓮華。はい。
もう時間がない。インナーゴッド。
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
鋭さとともに
เอลซิด ไม่งั้นนะ
悲しいな。何をしても無駄だよ。
เฮ้ย หรือว่าเอลซิดมันมี skill ใช่ป่าวะ
道を開けて。
ใช่ดิ มันมี skill ต้านในพวกนี้ใช่ไหม เออ ลืมไป โอ้ย
成敗くどい。これ以上関わるのはおやめなさい。はっ、去りなさい。くどい。
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
โอ้เซ็งเลย ใช่ใช่มันมีเขาเรียกอะไรนะ skill อะไรนะ
もう時間がない。
ความภักดีใช่ไหม ความภักดีต่ออาเทนา เออ
無駄なこと。
เอลซิด เราต้องขอให้นายไปคุยกับรากมะม่วง
と白蓮華。貴様の息の根を止めてくれる。
เรียบร้อย
愚か。
はい。
私がサンクチュアリなんかに行かせないよ。
อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับ สกิลอะเวค ของ เคลติสซุยเคียวกับ อาโลน ภาค Next Dimension นะครับ ก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมันโหดขึ้นเยอะ แต่ก็ถ้าใครจะไปใช้จริงจังนี่ก็ต้องอัพ skill กันเยอะแยะ พอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับอาโลนนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไปละ